สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเท่ชาแนลนะครับ วันนี้จะพามาดูหมูปิ้งสูตร ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ นี่ครับเป็นคนปิ้งครับ ทำเองขายเองครับ วันนี้มีไก่ทอดด้วย นี่ครับ ไม้ละห้าบาท ไม้ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ไก่ทอด สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้พามาดูกันเลยครับ นี่ครับ รับชมกันไปเลยครับผม หมักเอง ทำเอง ทอดเอง ขายเอง ครับ น่องใหญ่ๆ สิบห้าบาท อันนี้สะโพก ยี่สิบห้าบาท หมูปิ้ง ตับปิ้ง หมูปิ้งนะครับ สูตรไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ครับ ไม้ใหญ่ๆ ขายอยู่หน้าบ้าน บ้านเรือนไทย หมูปิ้งบ้านเรือนไทย บรรยากาศเช้าๆครับ มาเรือนไทยสองหลัง บรรยากาศยามเช้าครับ ดูหมูปิ้งใกล้จะสุกแล้ว คนขาย ไม้ละห้าบาท ไม้ใหญ่ๆนะครับ ครับ ครับ ตับก็ห้าบาท ไม้ใหญ่ๆ
ไม้ใหญ่
ครับ
ไม้บะเอกบะเอก
นี่ครับ หน้าคนขายครับ คนชอบกินหมู ต้องมานั่งขายหมูครับ ขายหมูปิ้ง เป็นคนชอบมาก่อนครับ เลยลองทำขายดู
เจ้า
พี่ออกมาปิ้งหมูกี่โมง